รถจะน่าจะเลือกกูน่ะนี่น่ะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว แล้วไปแล้วไปแล้ว ลาจำลา
ร้านยังที่ไปของน้ำอยู่เจ็บของ
แม่ดอกฟ้าปวดขี้อีกแล้ว
ต้องเฮ็ดจังไดอะ
ฮะ เอาอาน้ำลายแปะสะดือไว้ลูก
เอาน้ำลายแป้หน้าผาก
ไป ปวดขี้อย่างหนักนะครับตอนนี้
หนาวบ่ไหวแล้วล่ะต้องไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ยน้องเอ้ามันไปแล้วดิลูก
อุ้ย เซ็ตหน้าแล้วติน่ะ
อืม
บ่ไหวแล้วบ่เลย
เอามื้อนี้ล้างหน้าแล้ว
ขี้ปวดขี้
ฮะ
ปวดขี้
ห้องน้ำอยู่ไสอะ
เอาโว้ย
ไปไปพุ่นทางหน้าทางหน้าพุ่นละ
ไปแล้ว
ไม่ไหวครับวันนี้
นี่หมดไปบ่ได้พ่อวีจ่อย ไปแล้วไปแล้วบังบังแล้วไปห้องน้ำแล้ว
เราก็มาถ่ายน้องภูมินี่ล่ะ
อืมมาถ่ายหนองพุ่มก็ได้
อืมน้องภูมิเลาก็เป็นซุปตาร์คือกันเนาะ
ค่ะ
ได้นอนไหมนี่
อะ
ยังเลยครับ
อุ้ยหอมเขาอุ้ยกินข้าวก็น่าว่าเดี๋ยวบหวานสิขึ้น
โอ้ย
ลาคือเป็นนั่นเตยล่าเหมือนบ่ได้กินข้าวก่อนสั้นว่าสั่น
มาเลยค่ะเด้อ หยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
สั่นปุ๊บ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 พี่กันสีซอกพี่น้องเขายังมาเศร้าโอ้เขาก็ฮ้อนแห้งแต่ บ่ได้กินดอกงานนี่ฮ้อนกระดอกกระเดียเอามือไปจิบลวกมือว่าสั่น
ฮะ นี่ เอ้า
อ้าย ลวกมือบ่พอเดี๋ยวมันสิมาลวกปากพร้อมแน่น่ะอุ้ยอืมแต่คำเดียว
โอ้โอ้
เอ้ยการเจ้ายำหิน
ห่าแดกดากเอ้ย
เหมาะอะไรก็เจ้าจะเจองานหิน
ภาพมั่วๆว่ะ
พี่น้องลูกข่อยปวดจีให้ไปเข้าห้องน้ำมาไปดิ่งดิ่งๆเลยฮะอืมไปเลย
หนูรักพี่ภูมิหนูถึงก่อ
คือตั้งกล้องไปร่างดีแล้ว
วันนี้เราเดินทางไกล 200 โลนะครับ
ว่าสองร้อยโลชิวมาก
ได้ทิป 200 กว่าบาท แล้วก็จะเติมน้ำมันสัก 500 นะครับ เมื่อวานเติม 1,000 ครับ ได้ทิป 360 ครับ เติมน้ำมัน 1,000
อาจจะบอกให้ฟังไอ้ก็ไปทำมาของร้านไหนจังบาท
บ่ถามนะข้อยก็บ่ได้
ร้านหนึ่งเงินสี่สิบบาทเมื่อคืน
อันนี้ อีหลีบ่
อีหลีบ่กล้าปากกล้าติงเลย อุบไว้
มื้อนี้ก็พอได้อยู่ตั่วมื้อนี้
อะนี่อะไรอยู่
อืม แม่ใหญ่น้อยคือนานมาแท้ ฮะ
เก็บของท่านแล้วมึงก็ถือของใส่เหล้าบ่มือ
บรรยากาศแจ้งพี่น้องตลาดโซโต้
เออมาแล้ว
อืม
แม่ใหญ่น้อยรถสิออกแล้ว เจ้าเฮ็ดเล่นอยู่หั้นล่ะ
ถือของใส่เรื่อง
บ้านหยัง
อันยังก็อำเภอวัดวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ
แม่น บ้านหยัง
บ้านหยังจำบ่ได้
อ้าวแม่น้อยขึ้นรถบัสติ
กำลังเตรียมเตรียมของครับ
ไปรถบัสก็ได้ค่ะ
แล้วยูทูบเบอร์ทานาน
ก็สิพอ
กำลังสิว่ายูทูบเบอร์ทาอยู่
ก็ก็ ก็ไปตั่ว อั่น ได้พวงบักใหญ่หนึ่ง
ไปละเด้อบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เลางามเด้อมื้อนี้เลางามเด้อ
อย่าอย่าเฝ้าปิดอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นี่ค่ะ
แม่ใหญ่น้อยเลางามเด้อมื้อนี้
อย่าเฝ้า นี่หยังเนี่ยวะเอาใส่ข้างหลัง
นั่น
พูดอันทุงพูนลูก
เลา อั่น
พูน
ซุมื้อนี้เลา ไปกับลูกเลาถ่าย เขามาถ่ายรูปหลายกว่าลูกพู้นเดะซุมื้อนี้
จ้า
ตาบ่ได้เด้นี่
อันนี้เกือบลูกสาวค่ะ
มาบ่ได้
ถือเกือบแม่ลูกสาวค่ะ ลูก
อ้อ
ลูกสาวลืมตีน
เจ้าเคย อั่น คิดบ่ว่าสิได้หอบเงินแนวนี้บ่
บ่เคยจ้ะ
บ่เคย
น่ะเห็นบ่
เป็นบุญวาสนาเจ้าอีหลี
จ้า
อีหลี
เอาเพิ่นขึ้นนี่ลูก
เราเฮ็ดบุญไว้แต่ชาติก่อนบุญเราหลาย
แม่น บุญ นี่เขาว่า
อืม
บุญบุญนี้บ่มีไผประแจก
นี่ แม่นมันบ่แหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง
อันนี้อีหยังล่ะนี่
อืม
อัน
เอ้า
เห็นบ่
บักใหญ่ว่าแม่นท่อบั้งไฟท่อหาได้นี่
น้องติ๋มไปไสคือ น้อง น้องโอ้
เออ
บั้งไฟท่อหา
จักหมื่นทั้งหมดนี่
สาม
อืม พวงนั้นก็ห้าหมื่นแล้ว แบงก์พันนั่น
อืม
หนึ่งแสนอันหนึ่งอันหนึ่งสิบห้า
อืม
อันหนึ่งสิบเอ็ด
แสน แสนห้าแสน
อืม
เป็นเท่าใด
จัก
รวมบ่ได้แล้วปวดหัวแล้ว
พ่อใหญ่เอกคือตั๋วข้อยใส่ว่าห้าหมื่นห้าพู้นวะ
มันมีหลายพ่วงครับ ผมบ่รู้ ผมข้าแต่ไทยอันนั้นบ่ได้
บุ
ยูทูบยู
้ยผมมาแต่ไทย
ยูทูบเงียบนะครับ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างใน
เออยูทูบเงียบ
เป็นหยังจั่งบ่เว้า ข้อยว่าถามว่าเป็นหยังจั่งเว้า ให้ภาพมันบรรยายเลาว่านี
เพิ่นว่าเด้อเด้อ
่ ที่ไหนได้เว้าบ่เป็น
อันนั้นข่อยนั่ง
เอามาแล้ว YouTube ย่องเฮานี่จำได้บ่
ข่อยนั่งนับกลับไปกลับมาอยู่มันบ่มีไผนับช่วยข่อย
YouTube ย่องเอามื้อนี้ YouTube ย่องก็ล้างหน้าเด้อค่ะผิดปกติเด้อค่ะเด้อ
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายบ่ายสิแจกเสื้อเด้อ เสื้อเต็มรถเขาเอามาให้แล้ว
เสียหลาย
เสือหยัง
ฮะ
เสียหลายบ่เอาว่าซั่นแล้ววะ
เสื้อ อิหยัง
เสียหลายแล้ววะเสียหลาย
เสือพอการใช้บ่
แม่นสี่ร้อยตัว ข้อยตัดมาพันตัว
ใช้ หน้าตาเป็นจั่งใดเบิ่งแหน่
มาเบิ่งมา
หน้าตาดีบ่
โอ้ มาเบิ่งแม่ใหญ่น้อย
กูกูเห็นเอาของเล่าสองตัวสามตัวพุ่นไปร้องใส่กันเลยสองแสนวิวก็แสนวิว
กูสิมีหม้องอยู่บ่นี่
ฮะ
หน้าตาเป็นจั่งใดอุ้ยสีส้มอย่างดีเลยอุ้ยข้อยอยากได้สีเขียว
สีโอ้ยสีสุ่ม
สีถูกโฉลกข้อย สั่งอย่างละห้าร้อยตัว
อ่าปืนอิมเด้อ
เออ
เบอร์ L เด้อจ้ะ
แม่แม่ แม่ แม่ใหญ่น้อยแกะเบิ่งดู เดี๋ยวจั่งแกะก็ได้เนาะ
เออ
โอ้ยจังแก
เออ
จะแก้ก็ได้
ถอก เนี่ย
สวยไหม
แน่นอน
อันนี้เอาไว้ เอา เอา เอาไว้แจกอย่างเดียวนะ เจอหน้าคือแจกเลย
สวย
อืม
คันบ่เจอนี่บ่แจกแม่นบ่
บ่เจอก็บ่ได้ส่งไปแล้วแจกฟรียังสิให้ส่งให้อยู่เนาะ ห่าแดกดาก
เออสิว่า
ส่งในแป
อันนี้
ยายไล่บ่ส่ง
งส่งไปรษณีย์
อันนี้
บ่เฮาสิ
ใน
สี่ร้อยตัวนะครับ
ว่าคือเก่า
อันนี้สี่ร้อยตัวเหลืออีกหกร้อยตัวก็มาเรื่อย
บุย
เอา
ๆ พันตัวไง
พันตู
สั่งพันตัวนะนี่
สุดยอดจ้ะ สุดยอด โอเค
ให้มันสมกับฐานะเราได้ไหม
อ้าว
ฐานะยากจนเรา
ฮะสร้างว่ากูท่อบั้งไฟหาเด้
เออ เอาเอา เอาไปใช้หนี้ใช้สิน <laughs> ไปพ้อกันอยู่งานเด้อ
ไป
ของพ่อแหลม
บ้านอิหยังบุ งานก็ดาย
ยังจำบ่ได้รู้แต่ว่าอยู่
ให้เลยนะ
วัฒนานครสระแก้ว
เอาล่ะล่ะล่ะไปจั่งใดล่ะเอ้ย
พ่อได้ขอบาทนึงในพ่อขอนอนหลับ
บ่บ่บ่ด่าดอก
โอ้ยเออ
พ่อเด็กขอนอนหลับนิดหน่อยก็ได้
เออ
สแต็กลงไปเหล้าหั้น
เออ
กินลงไป
ขอบคุณค่ะที่
กูสิบอกพ่อใหญ่โจมื้ออื่นนี่
ขอบคุณค่ะที่คำด่า หนูรักพ่อมาก
เออ
กูไม่รักมึง
เอา
มีประสบการณ์การท่าน้ำหมอก
นี่
ย่างเลาะอยู่หมดคืนย่างหาแม่มึงบ่
ยังหาอายเขาเจ้าอายเขาเจ้าบอกไปหาก็เลยไปหา
อ๋อเปิดไฟแล้วบานรถตู้สว่างสวัยแล
ป๊า
เอา
้วคืองาน
ด
สุดชุดเอาชุดมาส่งน้อง
แต่มาเปิดไฟรถตู้ไหม
เหรอ
ชุดงามงาม
ชุดไหน
นี่ไงพ่อ
เอาสุดมาใหม่อีกแล้วบอก
ชุดใหม่เหรอ
ใช่ นี่ไง สวยมากเลย
อ๋อโอ้ชุดแม่แม่เพลินแม่เพลินแกตัดให้
อ๋อชุดที่อันเพิ่น
นี่ไง
โอ้โฮมีทองด้วยนั่นเหลื่อมไปขนาดเลย
อันนั้นว่า
สวยมากเลยค่ะ
หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่
เอามาส่งน้อง
นี่เลยเอาไปออกอันนั้นเลย ออกซุปเปอร์มัมเลยนี่ เนาะ
แต่นั่นน่ะก็สีใส่
แม่
อุ๊ยสวยมากเลย
เป็นผ้าไหม
สวยจริง
สวยมากเลย
เหลื่อมแบบเนี้ย
อะลูกอะ thank you
Thank you Thank you
ผู้ใดมีหยัง
ๆนางอายุมาที่เศร้าร้องไห้ตาแดงรอแฟนเดินเติบ
โอ้ย
โอ
วันที่ 24 เจอกันนะคะ
้
FC หมอที่สองค่ะ เจอกับแม่ปิยพรนะคะ
หมอซิด หมอซิดสอง
เมื่อย
หมอซิดสอง
เมื่อยน้ำหมอสิบสอง ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะพี่น้อง
โอ้ หมอซิดสองค่ะ
จังใดยูทูบเบอร์ได้
อ๋อเข้มรวดเลย
ล้างหน้าแล้ว
จะคลิป
คลิปหนึ่ง
ทูบเบอร์ได้จะ
บ่
ถ่ายเบิดขึ้นได้คลิปหนึ่ง
คลิปทูบเบอร์
อย่าว่าเถาะคือจั่งถ่ายอยู่หมดคืน
ถ่ายเบิดขึ้นได้คลิปหนึ่ง
ไปไสมาบ่ได้ถ่ายคลิปนี่ไปไสมา
บอลไล่ไปนอน
บอดอะไรไปนอนบอดว่าไปกำลังตัดคลิปอยู่ตัดบ่เป็นจักเทื่อ
ปะโถ
<laughs> ก็เลยบ่ได้ลง
เจ้าต้องมาหาข้อย
ว่าต้องตัดคลิปของเราถ่ายเรียวๆเราลงเลยถ่ายเรียวๆเราลงเล
แต่แม่ขึ้น
แม่น เพราะว่ามันบ่ทันสร้างรายได้ถ่ายห้าหกนาทีพอ
ยพอถ่ายเรียวๆลงเลย ถ่ายเรียวๆหกหาหกนาทีแล้วก็ตัดแล้วก็ลงเลยลงเลย
อืม อืม นี่ต้องถามหัวหน้าเพิ่นนี่
แม่นหนูนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านถ่ายคลิปตัดคลิปได้เนี่ยการเลยบ่เป็นเด้
อืม บ่ข้อยเฮ็ดบ่เป็นเดะข้อยมีแต่เลียว
อืม แต่ตัดเสียงลิขสิทธิ์เสียงก็เฮ็ดบ่เป็นได้การแล้วบ่ค่อย
เป็นเป็นแล้วตัดเสียงลิขสิทธิ์เป็นเป็นอยู่
เป็นแล้วบ่ นาน
เขาเจ้าสอน
กำลังสิว่าแล้วบ่ค่อยได้หนังสือเราลัดก่อนแล้ว
เอาลูกอิงอิงมันไปใส่มามันมาแล้วบ่
อืม ไปแล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ทาง
แล่นก็สิบ่ทัน
ห้องน้ำอยู่ใกล้เลย
แต่ถือว่าท่านจังไดมันกินมะม่วงเบิดเป็นโคนพูนน่ะ
บ่ ไปกวนข้อยอยู่พู้นไปรกขนขาข้อยสนั่นอยู่
เออ อีหยังเฮ็ดหยัง
นี่แหละครับ บรรยากาศในเมืองเช้าครับ
เออ กำลังเว้าห่าแดกดาก
ล้างอันนั้น
แดดกำลังสิไอ้กำลังแจ้ง
อ๋อได้ยูทูบเบอร์ใหม่นี่
แรง
อืม
เจอกัน
สี่หมื่นแล้ว
สี่หมื่นล่ะ
คน คนติดตาม
จ้า
อะ
แมลงเจอกันจ้าไปน้ำกันนี่ล่ะจ้า
นี่ดีเขาอ่ะ
แรงเจอกันเป็นบอก
จ้าแมลงเจอกันจ้า
โอ๊ยเออ
ไปน้ำกันนี่ล่ะจ้า
ๆ ๆๆ เออ ไปนำกันหอมแก้มให้เบิ่งแหน่
เฮ้ยบอเฮ้ยจะเป็นคักมาสองร้อย
หอมบ่
บอ
ข้อยให้อีหลีได๋
สองพัน
นั่น
บุ้ย เมื่อยนำยายหนุ่ย
ไปจุ่มหอดปาก
โอ๊ย
โอ้
โอ้
นั่นจ้างไหมนุ้ย
ระวัง เดี๋ยว จุบ จุบปากแข้วปลอมหลุดออกมาเด้อ
เดี๋ยวสิเว้าความฝันให้ฟังเด้อไปฮอดพู้นก่อน
อิหยัง อิหยัง
สิเว้าความฝันให้ฟัง
นอนจนได้ฝันพู้นติเดี๋ยวนี้
เออ มื้อนี้ได้ฝันมื้อนี้
วันยังอีก
มื้อนี้ได้ฝัน
จานไม่มีเหนียวปะ
หนึ่ง เอามาเอาแม้ มาเอาแม้ ถาม อั่น อะ
มื้อนี้ มื้อนี้มีฝัน ฝันว่ายุงคาบช้างบินข้ามต้นตาล
อี สมว่าลูกหมอลำอีหลีเนาะ ห่าแดกดาก <laughs> เอ้า พ้อกันอยู่บ้านงานครับพี่น้อง สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ